ห้าแปดหนึ่งงามบ่เจ้าเอาไปสน
พอสิได้บ่ โปรดภายลูกหลานแหน่
แล้วมาบัดนี้จุฬามณีอ่อนลอยลาอ่อนวรสเนหาขอสิไขว่าจา
แต่บุญแต่ง
บอกพญาเอ้ยทางบ้าน
เห็นแต่เขาลำเขาลือ
อย่าสิมีความห่อนเจเจดีพันป่านว่า คือดอกไม้ทูบเทียนคือดังดอกไม้น้อยขันหอมกุ้มถ้วยสาร จิตใจงามได้เมื่อเจ้าเต่าแต่งมาถวาย ให้เป็นศีลเป็นธรรม แม่นเป็นท่านไว้ เอาไปเลยเด้อล่ะกิ่งบางบางน้อยอ่อนอ่อน ห้าแปดหนึ่งงามบ่เจ้าเอาไปสน ห้าแปดหนึ่งงามบ่เจ้า เอาไปสน ห้าแปดหนึ่งงามบ่เจ้า เอาไปสน
มีการองค์ประทับร่างด้วยค่ะ
เอาไปเลยเด้อล่ะกิ่งบางบางน้อยอ่อนอ่อน ห้าแปดหนึ่งงามบ่เจ้า เอาไปสน
บอกว่าร่างทรงนี้มาจากโพนโกค่ะมาที่วัดศรีสว่างโคกสะอาดในพื้นที่ตำบลสนมอำเภอสนมของจังหวัดสุรินทร์
ใส่ปนแกง ใส่ยามแรงเฮ้ยโอ้ยนอ ละนา ละนา
มาแล้วเปิดมาแล้วเด้อเปิดมาแล้วแม่ตะเคียนเปิดให้แล้ว